ตำบักหุ่งแซ่บๆครับพี่น้องครับ สุดยอด ซูมให้เบิ่ง บะ หอมๆพี่น้อง ปลาแดกครับ อ้ายทวนๆ ต้มเองครับพี่น้องครับ แล้วก็อันนี้เมนูปลาทอดเนาะ นะครับ แซ่บๆมื้อเที่ยงนำกันครับพี่น้องครับ นี่ ตำบักหุ่งหอมๆ ดังโปลงโปลงโปลงเลย แล้วก็อันนั้นปลาแดกต้มเองครับพี่น้องครับ ซื้อแบบอันนั้นมาแล้วก็มาเติมส่วนผสมนะครับ ใส่อ้อย ใส่ใบม่อนนะครับ แล้วก็มีน้ำตาล ชูรสนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปลาแดกกับน้ำเปล่านะครับ ต้ม หอมๆเลย ดังโปลงโปลงโปลง แซ่บๆนำกันตอนเที่ยงครับ